Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมาโปรโมทร้านกันนะทุกคน คือนะเรานะคะได้ทำร้านขายน้ำนะคะทำร้านใหม่นะคะ ก็คือเปลี่ยนจากสีชมพูมาเป็นสีม่วงนะทุกคน ชื่อว่าสถานีฉ่ำนะคะทุกคน ถ้าทุกคนได้แวะมาชิมที่สถานีฉ่ำนะคะ แล้วก็จะสดชื่นกันค่ะทุกคน อย่าลืมมากินนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ร้านป้าอีทนะคะ หลังวัดบ้านแก้งนะคะ ก็คือนี่ในวัดนะคะ ทุกคนเราก็จะแพนมาให้เลย ถ้าสมมติว่านี่คือวัดลีนิมิตบ้านแก้งนะคะ ทุกคนก็เข้าวัดมานะคะ ก็จะเจอ 680 จอดอยู่นะคะ ก็คือรถน้าเราเองนะคะ แล้วก็จะอยู่ตรงหน้าวัดพอดีเลยนะคะ ตรงทางออกนะคะ หลังวัดบ้านแก้งนะคะ ก็จะเจอสถานีฉ่ำของเรา ร้านสีม่วงๆน่ารักนะทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะ นี่อันนี้ก็คือที่บ้านเรานะคะ ก็คืออันนี้มุมนี้ก็จะเป็นสต็อกเก็บของนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เอาไว้เก็บรถนะคะ แต่ว่าตอนนี้รถยนต์นี่เอาไปไว้บ้านหลังนอกแล้ว ตรงนี้ก็เอาไว้สต็อกของนะคะ แล้วก็นี่ก็คือร้านเก่านะเราเองนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ขายตรงนี้ก็คือตอนนั้นเราจะทำเป็นร้านสีชมพูเนาะ แล้วนี่ก็คือร้านค้าบ้านเรานะคะ ทุกคนนี่นะเพิ่งไปซื้อข้าวมานะคะกำลังยกข้าวลงนี่ก็คือร้านค้าคุณยายพะวงเข้มนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะเราก็ทำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ย้ายไปก็ด้วยเหตุที่ย้ายเพราะว่าน้าเราเป็นช่างเสริมสวยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกเวลาที่ขายน้ำอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็จะต้องมาทำผมอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ไม่มีใครซื้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ก็เลยมาตั้งไว้มุมนี้ของบ้านนะคะ ก็คือมุมด้านนี้นะคะ ก็คือน้าข้างในนะทำร้านเสริมสวยด้วยเห็นไหมคะร้านสีม่วงตรงนี้นะทุกคนทุกคนก็จะได้เห็นนะคะ ก็คือพอมาแล้วก็คือมาอุดหนุนกันได้นะคะ แก้วละ 20 บาท 25 บาทนะคะ ราคามิตรภาพมากเลยนะคะ ก็คือน้ำเต็งหนึ่งของเรานี่เองนะคะ เราซื้อแฟรนไชส์มาเนาะเราก็เลยได้เอามาขายนะคะ แล้วก็เขาก็ให้ของมานะคะ ก็จะมีน้ำเต็งหนึ่งหมดเลยนะคะ ก็คืออร่อยมากทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปข้างในร้านนะว่าเป็นยังไงนะคะ เราไปบุกเลยละกัน เพราะว่าร้านน้าเราเองนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะ อันนี้ก็เมนูนะคะ เมนูเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ตรงนี้นะคะเราบุกเลยละกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำอะไรบ้าง นี่ก็คือมีกระจกกันโควิดด้วยนะคะเนี่ยก็คือมีกระจกกันนะคะ ก็โอเค
ไปหน้า มีการเข้ามา
นะคะ อันนี้ก็คือตู้สโนไอซ์เรานะคะ
จะ
ตู้สโนไอซ์ของเราเนี่ย ก็ตั้งแต่เราเปิดร้านสโนไอซ์เนาะ ก็เอามาขายตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีน้ำนะทุกคนมาเราจะมาโปรโมทน้ำ มามีน้ำอะไรกันบ้างนะคะ ก็มีกาแฟ มีโกโก้นะคะ มีน้ำส้มนะคะ มีน้ำส้ม น้ำสตรอเบอรี่ แล้วก็พับนะคะ แล้วก็บลูฮาวายเนาะ แล้วก็น้ำอะไรตรงนี้ก็คือ passion fruit น่าจะเป็นเสาวรสป่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือแต่ว่าลูกค้าชอบอยู่นะเห็นไหมคะ ดูปริมาณของน้ำได้นะคะ ก็คือคนชอบกินเยอะแล้วก็น้ำสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีไซรัปนะคะที่เป็นแบบเหมือนน้ำผึ้งอะนะคะ ทุกคน honey นะคะ น้ำผึ้งแล้วก็เป็นไซรัปเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรสแบบของเมลอนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีราดให้ลูกค้าด้วยจะหอมละมุนมากทุกคน
นี่คือชาไทย
อันนี้ก็วางเก็บของนะคะ นี่ก็แก้วน้ำ เอ้ย แล้วก็วางแก้ว แล้วก็มีน้ำเฮลูบอยเนาะ แล้วก็นี่ก็คือน้ำต่างๆของเต็งหนึ่งหมดเลยนะคะ เราซื้อแฟรนไชส์เต็งหนึ่งมานะคะ เราก็จะใช้น้ำเต็งหนึ่งหมดเลย แล้วก็น้ำเขาหอมอะนะทุกคน แล้วก็มีที่ล้างจานอะไรเรียบร้อยนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็เล็กๆเนาะ ตรงนี้รู้สึกราคาก็2 up 2 up อะทุกคน อันนี้ก็เป็นร้านเสริมสวยของน้าเรานะ ก็คือเอามาตั้งไว้ฝั่งนี้เพื่อที่จะได้ทำผมด้วย เวลาลูกค้ามาทำผม เวลาที่ไม่ได้ขายน้ำอย่างเงี้ยนะคะ นะ เราก็ใครสนใจจะเสริมสวยก็มาที่ช่างอีมาที่ร้านป้าอีทได้เลยนะคะ ทุกคนทำผมสวยมากนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้นะเราก็เตรียมนมนะคะ เตรียมนมที่จะเอาไว้ขายกับน้ำปั่นนะคะ โอเค อุปกรณ์วางของนะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะ นี่ก็คือมองไปนะคะ นี่ก็คือเมนูเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือร้านนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะแพนกว้างๆเลยนะ นี่ก็คือเมนูอยากกินอะไร ชาเขียว ชาไทยนะคะ คาราเมล แคนตาลูป บลูเบอร์รี่ ชาไต้หวัน โกโก้ มีหมดทุกรสเลยนะคะ เรามาเจอกันได้ที่สถานีฉ่ำตรงนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนร้านน้ำของป้าอีทหลังวัดบ้านแก้งนะคะ สวัสดีค่ะ